ทิศทางของคณะแพทยศาสตร์ได้มีการ ปรับปรุงนะฮะจากเดิมตั้งแต่วิสัยทัศน์ของคณะแพทยศาสตร์ใน 4 ปีข้างหน้า ก็จะมุ่งสู่การเป็น โรงเรียนแพทย์ระดับโลกที่นำคุณค่าสู่สังคมไทยและมวลมนุษยชาติ คำที่สำคัญก็มี2คำก็คือคำว่าเป็นสถาบันระดับโลกแล้วก็ การนำคุณค่าสู่สังคมไทย สวัสดีครับ พี่น้องบุคลากร ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นและพี่น้องประชาชน ที่ติดตามรับชมรายการ Leader Talk ทุกท่านครับ วันนี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็ได้มีโอกาส จากทาง ทีมงานของ KKU Channel นะครับ ให้ทางคณะแพทยศาสตร์ได้มากล่าวถึง งานที่คณะแพทยศาสตร์ ในปัจจุบันและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ครับ ผมก็ขอเรียนว่าผมเข้ามารับงานเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์มาได้ 6 เดือนนะครับเนื่องจาก วาระการบริหารของท่านคณบดีศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษนั้นเมื่อหมดวาระไปเมื่อ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ในการเข้ามารับงานของคณะแพทยศาสตร์คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเรียนพี่น้องชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นและประชาชนก็คือว่า ในส่วนของการทิศทางของคณะแพทยศาสตร์นั้นเนี่ยได้มีการ ปรับปรุงนะฮะจากเดิม ตั้งแต่วิสัยทัศน์ของคณะแพทยศาสตร์ ใน 4 ปีข้างหน้านะครับวิสัยทัศน์ของคณะแพทยศาสตร์เนี่ยก็จะมุ่งสู่การเป็น โรงเรียนแพทย์ระดับโลกนะ ที่นำคุณค่าสู่สังคมไทยและมวลมนุษยชาติซึ่งตรงนี้ผมจะขออนุญาตขยายความ ว่า คำที่สำคัญก็มี2คำก็คือคำว่าเป็นสถาบันระดับโลกแล้วก็ การนำคุณค่าสู่สังคมไทย ทั้งนี้เพื่อที่จะเป็นการสื่อความหมายว่า ในปัจจุบันนี้คณะแพทยศาสตร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งมีทิศทางที่จะก้าวไปสู่สถาบันในระดับสากล ทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็จะมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยระดับโลก อันนี้ก็เป็นทิศทางที่เรากำลังจะก้าวไปสู่ความเป็นนานาชาติมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ย การที่เราจะก้าวไปสู่ นานาชาติหรือสู่สังคมโลกนั้นเนี่ยเราจะต้องไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชน เพราะจึงมีคำว่า นำคุณค่า สู่สังคมไทยและมวลมนุษยชาติ ตรงนี้ก็เพื่อจะสื่อความหมายว่าบทบาทภารกิจของคณะแพทยศาสตร์ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 ด้าน ก็คือการผลิตบัณฑิต คือการผลิตแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเราก็ยังมุ่งเน้นที่จะผลิตแพทย์เพื่อมารับใช้ พี่น้องชาวไทยเป็นหลักนะครับขณะเดียวกันเราก็จะมีผู้ป่วยชาวต่างชาติมากขึ้น จากการที่ประเทศไทยนั้นเป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่นิยมจากนักท่องเที่ยว หรือบางท่านก็ตัดสินใจมาใช้ชีวิตมาอยู่เป็นคนไทยเลยก็มี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมบุคลากรของเราให้สามารถดูแลคนไข้ได้ ทุกเชื้อชาติศาสนานะครับ งานวิจัยก็เช่นเดียวกัน แล้วก็มุ่งหวังว่างานวิจัยนั้นเราจะไม่ได้เน้นหรือ พอใจที่ผลลัพธ์ที่การตีพิมพ์ มีการใช้อ้างอิง แต่เราต้องการให้งานวิจัยของเรานั้นเนี่ยนำไปใช้แก้ปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง งานบริการรักษาพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์และศูนย์หัวใจสิริกิติ์ ในสังกัดของคณะแพทย์เนี่ยก็มีความชัดเจนว่าเราได้ดูแลพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือปีหนึ่งเนี่ย ก็ 800,000 ถึง 900,000 รายนะครับซึ่งก็เป็นที่ รู้จักและเป็นที่ยอมรับ ของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศและในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นอย่างดี เราเป็นที่รับส่งต่อ ผู้ป่วยที่ยากและซับซ้อนจากทุกโรงพยาบาล ตรงนี้ก็เป็นคุณค่าที่ทางคณะแพทยศาสตร์มอบให้กับสังคมไทย การบริการวิชาการก็เช่นเดียวกันนะมีทั้งโครงการใหญ่ๆและโครงการเล็กๆ โครงการใหญ่ๆที่ทางคณะแพทยศาสตร์ทำอยู่ก็ได้รับความ สนับสนุนจากทางมหาลัยและสำนักงบประมาณ เช่นโครงการมะเร็งท่อน้ำดี โครงการขาดสารไอโอดีน ซึ่งเราก็ได้ทำโครงการเนื่องในโอกาส 50 ปีของมหาลัยขอนแก่น ร่วมกับโครงการคณิตศาสตร์ศึกษาของคณะศึกษาศาสตร์ และโครงการแก้ปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชน อันนี้ก็เป็นการนำคุณค่าสู่สังคมไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของวิสัยทัศน์ใหม่ของคณะแพทยศาสตร์นะครับ ซึ่งเรา มุ่งสู่ความเป็นสากล มุ่งสู่ความเป็นนานาชาติ แต่ว่าผลลัพธ์ของ คณะแพทยศาสตร์นั้นก็ยังตอบสนองต่อพี่น้องประชาชนไทยเป็นหลักนะครับ ประการที่ 2 ที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าเพื่อให้บุคลากรของเราเนี่ยสามารถ คิด พิจารณาริเริ่มโครงการต่างๆ ให้สอดคล้องวิสัยทัศน์ใหม่เนี่ยเราจึงได้กำหนดคำอยู่ 4 คำขึ้นมา เพื่อให้จำง่ายและเพื่อให้บุคลากรเนี่ยสามารถที่จะไปขยาย ความของวิสัยทัศน์ให้เกิดเป็นภาคปฏิบัติได้ ก็คือเราเน้นคำว่า 2P 2I ซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะครับ 2P 2I ก็คือ Go to Premium Go Professional Go Innovation แล้วก็ Go International นะถ้าคิดเป็นคำไทยเนี่ยนะครับคำว่า Premium เนี่ยนะครับเราไม่ได้หมายถึงว่า อะไรของคณะแพทย์จะแพงขึ้น แต่เราหมายถึงว่า เราจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมุ่งสู่ความเป็นเลิศ เพราะฉะนั้น จาก 2P 2I ของคณะแพทยศาสตร์เนี่ย ก็คือเราจะมุ่งดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิด มุ่งคิดค้นนวัตกรรม นำคณะสู่ความเป็นสากล แล้วก็สร้างผลงานอย่างมืออาชีพ อันนี้ก็คือ 2P 2I ซึ่งบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์ก็จะทำสิ่งเหล่านี้เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ แล้วก็นำคุณค่าสู่สังคมไทยอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้ว อีกประการหนึ่งที่ทางทีมงานผู้บริหารชุดใหม่ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จะผลักดันต่อไปก็คือการปรับระบบบริหารจัดการของคณะให้มีความทันสมัย อันที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราได้มีการจ้างทีมงานที่ปรึกษาของเอกชนเข้ามาช่วย วิเคราะห์นะและมีการปรับกระบวนงานที่เราเรียกว่า Business Process Redesign ซึ่งเรื่องใหญ่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใน 1-2 ปีข้างหน้าเนี่ยก็คือเรื่องของระบบสารสนเทศ ซึ่งเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่คณะแพทย์เคยมี เป็นโครงการที่ใช้งบประมาณประมาณ 150 ล้านบาทนะครับ แล้วก็พร้อมๆกันเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบ Supply Chain Process แล้วก็ระบบ Logistics ซึ่งตรงนี้จะทำให้กระบวนการของเราเนี่ยมีความทันสมัย อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ สำหรับ คณะแพทยศาสตร์คือระบบบัญชี คณะแพทยศาสตร์ปัจจุบันนี้เรามีงบประมาณทั้งงบประมาณเงินรายได้ และงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมากกว่า 5,000 ล้าน แต่เรายังใช้ระบบบัญชีแบบเก่าก็คือเป็นเกณฑ์เงินสดนะซึ่ง เราจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนเป็นระบบบัญชีแบบใหม่นะที่เราเรียกว่ารายงานทางการเงิน พร้อมๆกันเนี่ยเพื่อให้เราสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีข้อมูลจริงเพื่อการบริหารเนี่ย ในระบบบัญชีใหม่นั้นจะมีระบบบัญชีอีก 2 บัญชี ซึ่งช่วยผู้บริหารในการวางแผนและดำเนินงานก็คือระบบบัญชีต้นทุน และระบบบัญชีเพื่อผู้บริหารนะครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะเรียนให้ประชากรชาวมข.และก็ประชาชนได้รับทราบก็คือว่าการที่เราจะเป็น สถาบันที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ เราจะก้าวสู่ สถาบันในระดับนานาชาติพร้อมๆกับมหาลัยเนี่ย เราก็จะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นสากล ถ้าทุกท่านเข้ามาในคณะแพทย์ตอนนี้จะเห็นว่าเราเริ่มทำป้าย2ภาษา มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะต้องทำให้คณะแพทยศาสตร์และโรงพยาบาลทั้งสองแห่งของเราเนี่ยเป็น สถานที่ที่น่าเข้ามารับบริการน่าเดิน มีความสะอาด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มีความทันสมัยนะเพื่อจะทำให้ สมกับที่เราจะก้าวสู่การเป็นสถาบันในระดับนานาชาติ หรือระดับโลกต่อไปครับ ผมคงขออนุญาตเรียนพี่น้องชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็ประชาชนได้รับทราบในเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ